ยี่สิบ ปีเลือกฝรั่งหวังมีชีวิตที่ดีขึ้น สาม ปีฝรั่งงี่เง่าสุดท้ายต้องเลิกลูก มาต่อ อี พี สอง นะคะ ขอบคุณพี่มากๆเนาะ ส่งข้อความการอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี มันต้องมีข้อดีเราถึงได้ทนอยู่แล้วยอมรับเนาะความเป็นจริงที่อยู่กับเขาได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อ อี พี สอง จากเรื่อง เอฟ ซี ที่ส่งมาต่อนะคะ สวัสดีค่ะ เจอคลิปเรื่องราวของตัวเองพอดีเลย อย่างน้อยเรื่องของพี่ก็อาจจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นที่มีปัญหาเกี่ยวกับสามีฝรั่ง แต่พี่ก็อยากเสริมเรื่องราวนี้อีกนิด สามีของพี่ถึงเขาจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวขี้งก แต่ข้อดีของเขาคือไปไม่เที่ยวไม่ดูดบุหรี่ ไม่เจ้าชู้ เหล้านานๆกินสักครั้งแต่ไม่ถึงขั้นเมา ถึงเขาจะให้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็จริง แต่ช่วงไหนที่เขามาของทุกอย่างภายในบ้านอาหารการกิน แม้กระทั่งเครื่องสำอางและอื่นๆ เขาก็จะซื้อให้ พี่เคยถามเกี่ยวกับคอนโด เขาบอกว่าเธอไม่ต้องห่วง หากเขาเป็นอะไรไป เขาจะไม่ทำให้พี่ลำบาก แล้วจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นห่วงเธอแค่ไหน พี่ก็เลยไม่เซ้าซี้ ส่วนการเป็นอยู่ของเขา พี่ไม่ค่อยไปดูแลเขาเลย เจ็บป่วยเขาก็ไปหาหมอเอง จ่ายเอง ด้วยเงินสด พี่เคยพูดถึงเรื่องนี้ เขาก็บอกไม่ต้องห่วง และเขาโทรคุยกับลูกชาย เขาก็จะบอกลูกเขาทุกครั้งว่าอย่าทิ้งดิฉัน ถ้าเขาเป็นอะไรแต่พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่แฟนไม่ยอมเลิกกับพี่ ไม่ยอมมีผู้หญิงอื่นคนใหม่เพื่ออะไรนะ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาจนปัจจุบัน ยี่สิบ ปีพี่ก็ไม่ได้ดูแลเขาเท่าที่ควร ก็ยอมรับจุดนี้เพราะความเป็นจริงพี่ไม่เคยรักเขาเลย แต่เพราะพี่ต้องการบ้าน ต้องการเงิน เพราะช่วงนั้นเลิกกับสามีคนไทย ทิ้งลูกให้พี่สี่คนนะคะที่ยังเล็กอยู่ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยู่ก็ได้เลิกก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่คิดปอกลอกเขาพอเพียง อยู่แล้วมีความสบายใจก็พอ แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการค่ะ ตามที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ และความคิดของพี่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขามากมาย ถ้าเขาอยากให้เขาอ่าหรือเขาไม่ให้พี่ก็โอเค ถึงแม้จะมีคนบอกว่าทำไมพี่ถึงโง่ พี่ไม่ได้โง่ค่ะ แต่พี่คิดว่ามันไม่ใช่ของของเรา และคิดเปรียบเทียบว่าสมัยอยู่กับสามีไทยมา สิบห้า ปีนะคะ ชีวิตยังลำบากกว่านี้ ไม่เคยได้เงินเดือนแบบนี้ ไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน หนำซ้ำมาทิ้งพี่กับลูก ให้เผชิญกับปัญหาจนพี่มาเจอกับแฟนซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับแฟนเพื่อนมาเที่ยวเมืองไทย ในตอนนั้นคิดถึงลูกๆค่ะ ทำยังไงก็ได้ที่จะให้ลูกมีอยู่มีกิน ไม่ลำบาก ซึ่งตอนนั้นแฟนเขาก็บอกพี่ว่าเขาไม่ใช่คนรวย เขาอาจจะให้อะไรได้ไม่มาก เราโอเค แต่ไม่คิดว่าเขาจะขี้เหนียว ขี้งก บางครั้งก็เหมือนเป็นคนเห็นแก่ตัว ทะเลาะกันแทบทุกวันจนบางครั้งพี่ก็ยอมรับว่าทนไม่ไหว ได้ทำร้ายร่างกายเขาก็ไม่มีเหตุผล อ่า ได้ทำร้ายร่างกายเขาบ่อย แต่เขาก็ไม่เคยสู้ เพราะตัวเขาก็ไม่มีเหตุผล และจะต้องเชื่อฟังเขาคนเดียว ไม่พอใจใครก็แสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจน แต่พี่ก็คิดว่าทำดีกับเขาที่สุดแล้ว คงเป็นคู่เวรคู่กรรม คู่ทะเลาะวิวาทค่ะ เพราะเขาก็ไม่ยอมทิ้งพี่ไปไหน และพี่ก็นึกสงสาร นึกถึงความดีที่เขามาช่วยค้ำจุน ในช่วงที่พี่ลำบากกับลูกๆมา จึงจนถึงปัจจุบันก็ทำใจแล้วค่ะ เพราะลูกๆก็โตแล้ว ทำงานทำการกันหมดแล้ว ส่วนตัวพี่อนาคตจะเป็นอย่างไร แล้วแต่ฟ้ากำหนดค่ะ คิดเสียว่าบุญเราคงทำมาแค่นี้ก็คงได้แค่นี้ แต่อย่างน้อยก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทั้งหลาย ที่มีสามีฝรั่งได้รับรู้ว่าชีวิตคนเรามันไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์ฝืนดวงชะตาที่ฟ้าลิขิตให้แล้ว แข่งอะไรแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ค่ะ ขอให้อยู่แบบพอเพียง พอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสก็ให้ทน และที่สำคัญไม่ต้องแคร์กับคำพูดของคนทั่วไป แต่สำหรับเรื่องของพี่ พี่คิดว่ามันเป็นกรรมของเขา และมันเป็นบุญเก่าของพี่ที่ได้ โคจรมาเจอกันหนีแล้วยอมแพ้แล้ว แต่ก็ยังได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก เพราะเขายังส่งเสียเลี้ยงดูเรา ไม่ให้เดือดร้อน ถึงจะไม่มีสิทธิ์ใดๆในสมบัติของเขาก็ตาม จะได้หรือไม่แล้วแต่บุญวาสนาสวัสดีค่ะ จะติดตามทุกคลิปนะคะ และยินดีที่ได้รู้จักนะคะ อันนี้จาก เอฟ ซี อี พี สอง เนาะ กับชีวิตที่มาส่งต่อ เอาจริงนี่แหละคือหัวใจของหญิงไทยเรานะ กับฝรั่งประทับใจ คนเราไม่มีใครดีร้อย ไม่มีใครร้ายร้อยนะคะ นั่นคือหัวใจ ถ้าฝรั่งร้ายร้อย เอาร้อยทั้งร้อยเราก็ไม่เอาคืนเนาะ แต่นี่แหละคือข้อดี แล้วก็อย่างว่าแหละ กรรมของเขาอาจจะเป็นบุญของเรา คำนี้พูดเหมือนยายจ๋าเลยนะ เหมือนกับสามีเนี่ย ยายจ๋าบอกเป็นบุญของยายจ๋าที่ได้เจอสามี แต่คงกรรมของเขาต้องรับผิดชอบชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณเรื่องราวดีๆนะคะ อ่า อี พี สอง ของคุณพี่ เอฟ ซี จากเมืองไทยชีวิตเนาะแข่งอะไรแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้จริงๆแต่ถ้าสิ่งที่เราได้แล้วจงวัดและพินิจพิจารณาว่าชีวิตเรามีเขาถึงไม่เลิศเลอเหมือนคนอื่นแต่ชีวิตเราก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอันนี้คือหัวใจสำคัญถ้าเราพอใจในสิ่งที่เราได้นะในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราได้รับไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นยังไงยังไงเราก็มีความโชคดีในหัวใจขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณมากที่มาต่อ อี พี สอง ให้มา เล่าเปิดใจเป็นพลังกำลังใจในบ้านยายจ๋าเนาะก็หวังว่าพี่น้องหลายๆท่านนะคะในมุมมองเนาะกับปัญหาในชีวิตหรือมีแนวออกอ่าทางออกอ่าการแก้ไขปัญหาชีวิตยังไงก็มาเสริมมาเติมมาเพิ่มให้กับยายจ๋าได้ทาง YouTube ยายจ๋าขอฝากเรื่องราวเนาะเป็นคอมเมนต์ยาวๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ยายจ๋าจะได้หยิบยกขึ้นมาเป็นวิดีโอช่วยกันมาเป็นพลังเป็นวิทยาทานนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันและป้องกันสิ่งที่เราได้รับมาเนาะอืมอย่าลืมนะว่าหาผัวฝรั่งเนี่ยกว่าจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายแต่ถ้าเราได้มาแล้วสิทธิที่มันเป็นของเราเราก็ช่วยกันรักษานะคะเพิ่มต้นไอ้เพิ่มแนวคิดแนวทางป้องกันสิ่งที่เราได้มาโอเคสิ่งที่ยังไม่ได้รับ อ่าอันนั้นอ่ะจริงๆอย่างที่พี่เขาคิดนะพินิจพิจารณาถ้าเป็นบุญวาสนามันก็จะเป็นของเราเพราะเราไม่มีอะไรฟิกได้หนึ่ง เราไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสสองนะคะอ่าคำพูดยังเห็นเป็นปากเปล่าเพราะคำพูดการันตีชีวิตไม่ได้นะคะสามการที่สามีบอกเธอเดี๋ยวเธอรู้เองถ้าฉันตายไปว่าฉันเป็นคนยังไงนะคะยกให้กับคำว่าลูกเขาจะไม่มีวันทิ้งเราสำหรับฝรั่งบอกเลยยายจ๋าเชื่อไม่ได้ถ้าไม่มีกระดาษเจาะจงจริงๆอันนั้นก็คือหัวใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่เขาก็สรุปยอมรับแล้วว่าแล้วแต่บุญวาสนาเพราะสิ่งที่อยู่ด้วยกันมายี่สิบปีมันมีทั้งร้ายและดี สิ่งที่ดีได้รับคือหนึ่งความรับผิดชอบของเขานะคะสองสิ่งที่เราไม่เคยได้นะคะเราก็ได้ดูแลลูกเต้าจนจบเรียนได้มีงานทำอันนี้คือหัวใจสำคัญของชีวิตระหว่างการเดินทางพี่น้องขาต้นสายปลายทางเนาะถ้าเรามีโอกาสพูดคุยกับเขาแล้วเขาทำให้เราเรียบร้อยโดยที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวต้องได้มาขึ้นฟ้องศาลกันก็ถือว่าโชคดีไม่ว่านะอืมจริงๆเมียเมียนอกสมรสหรือเมียในสมรสก็ตามเพราะชีวิตเขามีลูกมีเต้านะคะนั่นคือหัวใจแต่ถ้า ก็อย่างว่าถ้าเรามีใจทำดีที่สุดพอใจในสิ่งที่เราได้ไม่ดิ้นรนได้ก็เอาในส่วนนี้ถ้าไม่ได้ก็คือจบไปแต่หนึ่งสิ่งคือรอบคอบป้องกันตัวเองนะ อย่าให้ตัวเองเจ็บนั่นก็คือหัวใจสำคัญ นะคะที่ยายจ๋าขอฝากบอกพี่ๆทุกๆคนตั้งสติรับในสิ่งที่เราจะต้องเจอในวันข้างหน้านะสาธุอย่าให้สิ่งร้ายเข้ามาใกล้กายเนาะขอให้เป็นไปตามคิดตามฝันขอให้บุญวาสนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนะคะตอบแทนความดีของพี่ๆทุกคนด้วยในสิ่งดีๆ เข้ามาจนนาทีสุดท้ายกับการได้ดูแลฝรั่งแก่ในเมืองไทยเนาะไปแล้วค่ะพี่น้องขาขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ รอรอเรื่องราวต่อไปนะคะจากพี่น้องทุกๆคนบ้านนี้จะเป็นบ้านของพี่น้องทุกๆคนที่มาฝากประสบการณ์ชีวิต ถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วอืม ลูกหลานเราอาจจะได้จดจำหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่ดลบันดาลให้คนคนหนึ่งใช้แนวคิดแบบที่เราเป็นก็ได้มาช่วยกันค่ะ